สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมสุพจน์วรมาลีกับเรื่องราวของกรณีศึกษาธุรกิจ SME นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับเจ้าของธุรกิจสิ่งทอนะครับบริษัท Covenant จำกัดนะครับคุณวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณวิสันครับช่วยเล่าเรื่องราวที่มาของการตั้งธุรกิจนี้ให้พวกเราฟังหน่อยครับเห็นบอกว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยคือได้โอกาสทางธุรกิจก่อน
ครับ
นะครับเกี่ยวกับผลิตให้กับสินค้าแบรนด์เนมเจ้าหนึ่งในฮ่องกง
ครับ
ใช่ไหมครับนี่คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
ของธุรกิจครับ
ก็เราพบว่าในตลาดเนี่ยจะมี niche อยู่ในทุกอุตสาหกรรม
ครับ
ทุก segment นะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมทำก็คือ เอาความต้องการของลูกค้าเป็นโจทย์
ครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่การผลิตนะครับ ลูกค้าต้องการเร็ว ต้องการจำนวนน้อย แต่คุณภาพดี
ครับ
นะโรงงานใหญ่ๆอาจจะไม่ชอบเพราะว่าต้องการจำนวนเยอะๆนะราคาจะถูกหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
โรงงานเล็กๆก็อาจจะไม่สามารถทำของคุณภาพสูงได้นะเราก็พบว่ามีช่องว่างตรงกลางนั้น
ครับ
เราก็กระโดดเข้าไปทำ
ครับจุดเด่นของสินค้าเราเนี่ยในตลาดแข่งขันการเมนต์เนี่ยซึ่งเรียกได้ว่ามีแข่งขันที่สูงมากจุดเด่นอย่างไรและทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกใช้สินค้าของเราครับ
ใช่ครับ ครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของการสร้างความแตกต่างในตัวสินค้า แล้วก็หาตลาดที่เรียกว่า niche market นะครับคือเราร่วมมือกับผู้ผลิตเครื่องจักรเครื่องทอผ้าให้สามารถทอผ้าที่มีคุณสมบัติเรื่องของการซับเหงื่อแห้งเร็วระบายอากาศกัน
ครับ อืม ครับ
ยู วี
อืมครับผม
หรือทอผ้าได้ สองสาม เส้นใยในผ้าหนึ่งตัว
อืม
ทำให้ผ้าเนี่ยหดน้อยใส่แล้วไม่ร้อนนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นขน นี่ก็ทำให้สินค้าเราเด่นที่ความแตกต่างของวัตถุดิบ
อืม คุณวิสันบอกว่ามีการคิดค้นวิจัยร่วมกันทั้งทางโรงงานเองนะครับทั้งทางผู้ผลิตได้นะครับรวมทั้งผู้ผลิตเครื่องจักรด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับถึงได้มาเป็นเครื่องจักรที่บอกว่าเป็นโปรโตไทป์
ใช่ครับก็ให้ผู้ผลิตที่อิตาลีเนี่ยมาร่วมทำ
นะครับ
prototype เครื่องจักรกับเรา ที่เราเติบโตมาเราเติบโตมาแบบ backward integration เติบโตมาจากคนผลิตเสื้อ
ครับ อืม
แล้วก็มาที่โรงปัก
ครับ
ทอผ้าทอปกและวิจัย ผมพบว่าปัญหาหนึ่งของการนำหิ้งสู่ห้างเนี่ยคือเอางานวิจัยมาขายได้จริงเนี่ย
ครับ อืม
ส่วนมากแล้ววิจัยแล้วไม่ตรงตามความต้องการลูกค้า แต่ถ้าเราเอาความต้องการลูกค้าเป็นหลักเนี่ยเราพบว่ามีลูกค้าหลายกลุ่มที่ยอมจ่ายแพงกว่า
อืม
แต่ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ครับ แนวโน้มทิศทางตลาดจะไปในทางใดครับ
ครับก็อยากจะให้กำลังใจของคนที่ทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะ SME นะครับ
ครับ
ทุกตลาดมี niche หมด ทุกตลาดจะมีช่องว่างของมันหมด
ครับ
แต่เราต้องหา niche ของตลาดให้เจอ สิ่งที่จะเจอก็คือเราต้องเข้าไปพบลูกค้า
ครับ
ถึงตัวลูกค้าเลยเราเป็นเซลล์เอง
ครับ
ขายของเอง โดยเฉพาะการขายปลีกเนี่ยหรือเป็นขายส่งขายโปรเจกต์เนี่ยพอได้ความต้องการลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องมาพัฒนาโรงงานเราให้ผลิตของที่ตรงตามความลูกค้าให้ได้
ครับ
สิ่งที่เป็นปัญหาของโรงงานที่ที่เป็นรุ่นสืบทอดออกมารุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็จะพบว่าการเปลี่ยนแปลงในรายผลิตทำได้ยาก
ครับ
ในขณะที่ตลาดเปลี่ยนไปแล้ว
อืมครับ
มันก็จะทำให้เราปรับตัวราคามันก็จะกำไรก็จะน้อยลง
สุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณวิสันเนี่ยช่วยฝากแง่คิดนะครับไปยังผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะครับว่าควรจะมีวิธีการแนวคิดในการดำเนินธุรกิจอย่างไรดีครับ
ครับ ครับผมคิดว่าสิ่งที่เป็นเสาหลักที่ทำให้ ธุรกิจยั่งยืนนะฮะแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงมีอยู่สามอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของ innovation นะครับต้องมีการสร้างสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆมาสู่สินค้าเราหรือในองค์กรเราใน process เราตลอดเวลาอันที่สองเรื่องของ productivity ก็คือเราต้องพัฒนาเรื่องประสิทธิภาพเรื่องของศักยภาพต้นทุนศักยภาพในการผลิตศักยภาพในการบริการของเราตลอดเวลาก็จะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยแข่งขันได้ อันที่สามก็คือเรื่องของ quality เรื่องของคุณภาพอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะลูกค้าที่จะซื้อซ้ำหรือบอกต่อเนี่ยของเราเป็นปัจจัยหลักซึ่งเป็นเรื่องของการทำให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจและเกิดการซื้อซ้ำหรือมี loyalty ตลอดสิ่งที่อยากฝากไว้ในในตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของการผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กนะฮะก็จะต้องเริ่มใหม่ด้วยเนี่ยต้องมีวินัยทางการเงินนะครับแล้วฝากข้อคิดคำคมไว้อย่างคือคนที่หิวเงินจะไม่อิ่มเงิน
อืม
นะเราไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งแต่เราเอาสิ่งที่ท้าทายเราเป้าหมายเป็นที่ตั้ง
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้เรื่องราวดีๆและเป็นประโยชน์มากนะครับจากท่านผู้บริหารบริษัท Covenant จำกัดครับคุณวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุลขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับแนวคิดที่ผู้ประกอบการ SME ได้วันนี้นะครับก็คือการคิดของ innovation หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆครับซึ่งครอบคลุมไปถึงนะครับด้าน product process และก็ service ครับก็คือด้านผลิตภัณฑ์นะครับกระบวนการผลิตแล้วก็การบริการด้วยนะครับรวมทั้งจะต้องคำนึงถึงครับการบริหารจัดการด้านการเงินนะครับก็นั่นคือการมีวินัยทางการเงินนั่นเองครับก็จะสามารถทำให้สามารถบริหารธุรกิจได้อย่างยั่งยืนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมสุวัฒน์วรมาลีต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับคราวหน้าจะพาไปพบกับกรณีศึกษาธุรกิจ SME ใดนั้นต้องคอยติดตามครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ